ดอกงามๆเลยครับ เบิ่งครับ งามๆอยู่ครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันแต่ดึกแต่เช้าคือเก่าแล้วครับพาพี่น้องเข้าโคกเก็บเห็ดคือเก่าครับ มื้อนี้เฮาก็ยังอยู่โคกเขาบังเหยอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิแล้วครับหมายเก่าหมายเดิมเนาะ ช่วงนี้ก็เห็ดก็อยากห่างๆแน่ครับสำหรับเห็ดรวมเนาะส่วนมากก็จะมีแน่แต่เห็ดก่อนี่ล่ะ เห็ดก่อก็จักสิออกห่มใด เพราะว่าเห็ดก่อก็บ่ได้ออกทุกห่มเนาะครับเนาะ มาเบิ่งเห็ดชุดแรกของเช้าวันที่4สิงหาคมนะครับเห็ดชุดแรกของเฮาบ่ทันได้ได้หยังอยู่ ครับมาเบิ่งเห็ดชุดแรกสำหรับเช้ามื้อนี้ครับ เห็ดชุดแรกของเฮาเป็นเห็ดก่อแดงใหญ่ครับ ดอกงามๆเลยครับ เบิ่งดอกนี่ปกไว้แต่เมื่อวานนี่นะครับโอ้ใหญ่อยู่ วานนี่น้อยๆนึง ดอกน้อยๆกำลังงามๆ ดอกน้อยๆนี่ครับเบิ่งกำลังเกิดใหม่เลยนะ เห็ดระโงกน้อยตูมนึง ระโงกแดงตูมนึงน้อย เห็ดก่อแดงเลยครับเนี่ยแต่ว่าดอกบ่ทันได้แดง ตอนนี้ก็แจ้งแล้วล่ะครับเนี่ย แต่เราสิมาลุ้นเห็ดก่อไอ้โฮมที่เขาปกไว้เนาะ แต่เราสิไล่เก็บ ดอก ที่เกิดขึ้นมาใหม่ไปก่อน จังไปลุ้นนำกันดอกที่เขาปกไว้ เบิ่งดอกที่เขาเอามือวานนี่ครับ ที่เขาปกไว้ ที่เขาเอาเป็นจุ่มอยู่นี่4ดอกแล้วเขาปกไว้2ดอกนะครับเขาเอาอยู่นี่ สิยังบ่โอ้ใหญ่อยู่ครับ เมื่อวานนี่น้อยน้อย <laughs> เอาบ่ได้ เราก็มาเบิ่งหม่องนะครับที่ว่าเขาเอาบ่ได้แล้วเขาเฮ็ดเชื้อนะหม่องนี้ ก็มีดอกน้อยเกิดขึ้นมาอีก ที่ลูกจ้างบอกว่า เนี่ยครับที่เขาเฮ็ดเชื้อไว้เมื่อวานที่เขาโปรยเชื้อดอกแก่ ที่บอกว่า เขาเอาอยู่ห่มใดเขาก็จำไว้นะครับเนี่ย มือหลังมาก็ออกคือเก่าหนึ่งเมื่อวานเขาก็มาเอาห่มเนี่ย เขาโปรยเฮ็ดเชื้อไว้ครับ วานเขามาเอาอยู่ห่มนี่ วันนี้เขาก็มาอีกคือเก่า ก็ออกอีกคือเก่าเด้อครับ ใหญ่เร็วเห็ดก้อนน่ะ งามๆอยู่ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกัน กับเช้าวันที่ 4 สิงหาคม พ.ศ. 2567 ครับ มื้อนี้หมายของเฮาก็ยังอยู่เขาบังเหยอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิหมายเก่าหมายเดิมล่ะครับ มาเบิ่งผลงานรอบเช้าของเฮา <laughs> นี่ครับโอ้เกือบบ่เห็น ครับได้เป็นเห็ดก่อล้วนๆล่ะครับแล้วก็ เป็นเห็ดระโงกแดงนิดเดียวนะครับเนาะบ่กี่ดอกดอกเห็ดระโงกแดงเป็นเห็ดก่อล้วนๆล่ะครับสำหรับเช้านี้ ก็ถือว่าดอกงามอยู่ครับก็ยังบานได้อยู่มาเลาะทุกมื้อก็ยังบานได้คือเก่าล่ะครับเห็ดสำหรับเห็ดก่อเนาะมันเป็นเห็ดที่ใหญ่เร็วครับ ก็สิขึ้นไปรุ่นกันทั้งเทิงพุ่นล่ะครับมื้อนี้ว่าเฮาสิมีความหมานมาฝากพี่น้องหลายส่ำใดเนาะครับเพราะว่า ข้างล่างนี่ค่อนข้างที่จะเละแล้วครับ คนหาหลายเขาก็ดีพุ่นละย่างขึ้นโน้นไปพูนนะครับ ไปครับลุ้นนำกันว่ามื้อนี้ สิมีความหมานมาฝากพี่น้องหลายส่ำใดครับ มาเบิ่งเห็ดชุดแรกรอบเช้าของเฮาแล้วครับมื้อนี้ เป็นเห็ดระโงกเหลือง นี่เป็นไข่เห็ดระโงกแดงนะครับนะ หม่องเขาเคยเอาล่ะครับเนี่ยหม่องเขาเอา เมื่อวานเนี่ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าแม่นระโงกแดงแท้บ่ นี่แหละครับหมู่ติดกันกับที่เขาเอาเมื่อกี้นะเบิ่งสิปาดนะเบิ่ง ระโงกแดงครับนี่มันเน่าบ่เอา น้อยโพดบ่เอาดอก นี่ครับหมู่ที่เขาเอาหันละ เป็นระโงกแดงชัวร์ๆครับ อยู่ใต้หินบ่ครับมึง ยังลุ้นเห็ดกอต่อไปครับ ช่วงนี้เขาก็ยังไล่เห็ดกออยู่ เบิ่งเถอะ สกปรกแท้ <laughs> น้ำกินกับหวานจ่อยๆคือเก่าล่ะ นะครับน้อยๆเขาสิบ่เอา มื้ออื่นเขาจังสิแวะมาเบิ่งอีกว่ามันสิใหญ่ส่ำใดเนาะ นี่ครับเอาแต่ดอกงามๆนี่ล่ะ ดอกหนึ่งเย็บมันบ่เห็น หอยอีหยังบ่ เล็ม ครับ ขนาด7 โมงกว่าแล้วเด้ครับเนี่ย หมอกลงเต็มคือเก่าแล้วครับสำหรับเช้านี้ หมู่นี่ก็ใหญ่เติบอยู่ครับ อันนี้ก็คังครับ เห็ดหน้าขาวคืองามแท้ครับ ดอกใหญ่ดอกงามครับ เก็บเอาจักหน้อยก่อน นี่ โอ้ ดอกงามแท้ เห็ดหน้าขาวกำลังเกิดใหม่ครับ ตรงนี้เน่า อันนี้เอาไว้เป็นเชื้ออยู่นี่แหละครับ เห็ดจั่งใดเกิดไปทั่วทิพย์ทั่วแดน เกิดปิ้นท้องปิ้นไส้ไป โอ้ย อันนี้คือกัน เก็บเอาเห็ดหน้าขาวครับ โอ้ เห็ดหน้าขาวดอกใหญ่ดอกงามดี เบิ่งระโงกแดงหมู่นี่ เอาได้อยู่ครับ ดอกบาน นี่ไว้เป็นเชื้อ โอ้ ตูม ดอกนี้ยังไงคือหมักจุงสิ ดอกใหญ่อยู่ตัวนี้ครับ ฝังอยู่ขี้ดินว่ะ เบิ่งเห็ดแต่ละดอก เกิดยากเกิดช้า <laughs> ดันดินขึ้นมาบ่ไหว ดินแข็งหลาย ครับเบิ่ง อ้าว เมื่อคืนก็ย่างสากไปนี่ กลับมาจังได๋ตั้งเทอเลอร์อยู่ เหลียวบ่เห็นเนาะกลางคืน ตอนนี้เฮากะมาฮอดรถเฮาแล้วล่ะครับมาเบิ่งผลงานของเฮาเลยโอ้ มาเบิ่งผลงานของพันใหญ่ก่อนเซียนใหญ่เป็นได <laughs> เบิ่งผลงานของเพิ่นก่อนโอ้ ได้เห็ดเผิงแดงได้เห็ดกอได้เห็ดเผิงเหลืองคือกันตัวเนี่ยโอ้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา <laughs> มาเบิ่งผลงานของเฮาครับบัดเนี่ย เดี๋ยวครับของเฮา ช่วงแรกๆเฮาไล่ก็เป็นเห็ดกอล่ะครับเนี่ยเป็นเห็ดกอแดงใหญ่เนาะ ดอกตุ่มๆงามๆคือเก่าล่ะครับแต่ว่าอยากห่างๆแน่ล่ะครับสำหรับเห็ดกอเนาะเราก็มาไล่เห็ดละโงกแดงครับได้มานิดๆน้อยๆส่วนเห็ดละโงกขาวนั่นแทบจะบ่มีเลยล่ะครับห่างไปเลยหมดไปเลย นะก็ได้เป็นเห็ดละโงกแดงหรือว่าเห็ดละโงกหงมาแทนเนาะครับเนาะได้มานิดๆน้อยๆครับ แล้วก็เห็ดหน้าขาวกำลังสิออกใหม่วะครับเนี่ยออกเป็นบางห่มบ่ได้ออกทั่วไปดอกย่างมาพอดีมาพ้อก็เลยเก็บออกมาครับสรุปผลงานมื้อนี้ก็คือเป็นเห็ดก่อแดงใหญ่คือเก่าครับแต่ว่าได้บ่หลายคือทุกมื้อเนาะมื้อนี้ก็ได้เห็ดละโงกได้เห็ดหน้าขาว ก็เป็นเห็ดก่อคือเก่าหรอครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้ช่วงนี้เห็ดก็อยากห่างๆแน่แต่ว่าก็มีความหมานมาฝากพี่น้องเฮาหลายเติบคือเก่าหรอครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องแล้วเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจขอบคุณทุกๆท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมาพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ